สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับผมเราอยู่กันที่บทที่ 1 ครับ นะเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันครับแบบฝึกหัดท้ายบทข้อ 12 แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นข้อ 12 นะครับ เป็นการตรวจสอบครับว่าเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 หรือเปล่า การที่มันเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 อ่ะ x 1 ค่าให้ y 1 ค่าครับ เนาะถ้าเราจังสังเกตจากตรงนี้ สังเกตจากตรงนี้ เรากำหนดครับตัวนี้ให้ครับ เราให้ x เท่ากับลบ3ครับ ใช่ไหมให้ x เท่ากับลบ3ไม่เอาดีกว่า เราให้ x เท่ากับ1ครับ ถ้า x เท่ากับ1เนี่ยเราจะได้ y เงื่อนไขนี้ถูกต้องไหมนี่เราจะได้ y เงื่อนไขนี้ นะจะได้ครับถ้า x เท่ากับ1จะได้ y เนี่ยเท่ากับลบ3นั่นแสดงว่าคู่อันดับที่เราสามารถเขียนได้ก็คือ x เป็น1 y เป็นลบ3โอเคป่ะ อีกตัวหนึ่งครับเราให้ครับ ให้ x เท่ากับลบ3ครับ จะได้ y เท่ากับเท่าไหร่เงื่อนไขไหนเงื่อนไขบน x น้อยกว่าลบ1 3ก็เป็นลบ3แสดงว่าตัวนี้ก็จะได้เป็น y ก็จะได้เป็นลบ3นี่ไงคู่อันดับที่ได้มันได้เป็นอะไรครับ เป็นลบ3กับลบ3นี่ครับเห็นไหม x 1ค่า y 1ค่าแต่นี่อะไรครับ x y 1ค่าได้ x 2ค่ามันก็ไม่ใช่เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1แล้วแค่นั้นเอง เราสรุปได้เลยครับผมดังนั้น ฟังก์ชัน f ครับนะ ไม่เป็นนะครับผมฟังก์ชันครับ1ต่อ1แค่นั้นเอง นะอันนี้สรุปง่ายๆไปเลยก็ได้นะครับเนาะเรายกตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับมาดูข้อ2ครับมันมีวิธีที่1กับวิธีที่2วิธีที่1ก็คือการพิสูจน์นั่นเอง ถ้ามันไม่เป็นมันจะยกตัวอย่างค้านง่ายแต่ถ้ามันเป็นอ่ะ มันจะยกตัวอย่างได้ยังไงนะครับเราให้ตัวนี้ครับ เราสมมุติครับที่1สมมุติให้ h x 1เท่ากับ h x 2เอาไปแทนครับตัวนี้ก็จะได้เป็น3 x 1บวก2กับ3 x 2บวก2ในตัวนี้ ถอดค่าสมมูลออกไปตัด2ได้หมดเลย ตัด3ได้ด้วยนี่ไง มันก็จะเหลืออะไรครับ มันก็จะเหลือ x 1เท่ากับอะไรครับ x 2ได้ โอเคป่ะได้ตัวนี้ เนี่ย นะครับหรือตัวนี้ถ้าเราไม่ตัดครับ มันตัดเดี๋ยวมันจะนั่นไปมันจะได้ x เป็นอะไรมันจะเขียน สิ่งที่เราทำได้ก็คือเรายกกำลังสองทั้งสองข้างครับ นี่เรายกกำลังสองทั้งสองข้าง ถอดค่าสมมูลออกก็ได้เป็น 3x 1บวก2กำลัง2ย้ายมาฝั่งนี้ครับ 3x 2บวก2กำลัง2เท่ากับ0เข้าสู่ผลต่างครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้เป็นตัวนี้นะครับได้เป็นหน้าคือตัวนี้หน้าลบหลัง กับหน้าบวกหลัง x 2บวก2นี่เท่ากับ0นี่สูตรผลต่างอะไรหายอ่ะอันนี้หายโอเคไหมนั้นแสดงว่าก้อนนี้ก็จะเหลือ 3x 1ลบ 3x 2นี่อีกก้อนหนึ่งเหลืออะไรครับอีกก้อนหนึ่งเป็น 3x 1บวก 3x 2บวก4เท่ากับ0มันก็จะแยกได้2กรณีครับจะได้อะไร 3x 1ลบ 3x 2เท่ากับ0หรือเนี่ย 3x 1บวก 3x 2บวก4เท่ากับ0นี่ตัวนี้ก็จะได้เป็น 3x 1เท่ากับ 3x 2ก็จะได้เป็น x 1เท่ากับ x 2นี่คือเงื่อนไขแรกอีกเงื่อนไขหนึ่งครับย้ายข้างครับก็จะได้เป็น 3x 1เท่ากับลบ 3x 2ลบ4ย้าย3ไปหาร x 1ก็จะกับลบ 3x 2ลบ4ส่วนด้วย3เนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้ x 1ค่า y 1ค่าเท่ากันอยู่ดีนะครับนะโอเคไหมได้ตัวนี้นะครับแต่จุดสังเกตคืออะไรครับอันเนี้ยมันจะเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1แต่ตัวไม่เป็นอ่ะคือตัวนี้ครับนี่คือตัวนี้นี่คือก้อนนี้นี่โอเคไหมนะครับโอเคป่ะมันได้ตัวนี้ครับหรือถ้าเราจะมองวิธีการหาค่าของมันว่าเอ้ยทำไมมันไม่ได้อ่ะยกตัวอย่างให้ดูครับเช่นยกตัวอย่างให้ดูนะตัวนี้เช่นนะเช่นอีกก้อนจากสีแดงนะเราให้ x เท่ากับให้ x 1เท่ากับ4ส่วน3ลบ4ส่วน3ดูนะตัวนี้ดูนะนี่ดูนะให้ x 1เป็นลบ4ส่วน3ได้ตัวนี้ไหมอันนี้ได้อะไร x 2เป็น0นะเห็นนะนั้นแสดงว่าตัวนี้ครับ จะได้นะครับ จะได้ x 2เนี่ย x 2ก็คือ h x 1เนี่ยนะครับ เป็นเท่าไหร่ เป็น0ไหมเป็น2เนี่ยดูตัวนี้นะ กูจะแทนค่าในนี้ โอเคไหมจะแทนค่าในนี้ เพื่อให้มันดูแล้วมันแตกต่างกันนะครับ หรือเราจะยกตัวอย่างในกราฟเลยก็ได้ไม่เป็นไร โอเคไหมเราให้ h 1ตัวนี้ปุ๊บเราก็จะได้อะไรครับ จะได้ h x 1ฮะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ2โอเคไหมตัวนี้นะถ้าและให้ x เท่ากับ x 1เท่ากับ0ล่ะ จะได้เอาไปแทนในนู้นนะนี่เดี๋ยวแทนในนี้นี่อันนี้เป็นลบ4ส่วน3เห็นไหมมันจะได้มาเป็น2โอเคไหมอันนี้แทนตัวนี้ในนี้นะครับนี่แล้วถ้าแทนเป็น0นะก็จะได้ h x 1ครับเท่ากับ2เหมือนกันเห็นไหมคู่อันดับที่มันเขียนได้มันเขียนได้แบบนี้ครับ จะได้เป็นอะไรลบ4ส่วน3กับ2และ x 1เป็น0กับ2เห็นไหมแค่นี้เราก็เห็นแล้วว่า x 1ค่า y 1ค่าไม่ได้แล้ว y 1 1ค่า x 2ตัวนั้นแสดงว่าตรงนี้ครับสรุปได้ว่านะครับ ตัวนี้ครับไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ1ต่อ1อันนี้ยาวหน่อยนะครับเนี่ยโอเคไหมนะมาดูครับข้อ2ข้อ2ใช้การวาดภาพ ตัวเนี้ยมันจะเป็นลักษณะกราฟที่เป็น โทษครับกราฟ V นี่ตัดตรงนี้ นี่นี่เป็นตัวนี้ อันนี้คือกราฟของ hx ครับ เท่ากับค่าสมบูรณ์ของตัวนี้ นี่ได้ตัวนี้ นี่ไงปุ๊บดูลากตัดปุ๊บเห็นไหมเราไม่ตัดตรงนี้ก็ได้เราตัดตรงนี้นี่จุดนี้ปุ๊บนี่เห็นไหมตรงเนี้ยเห็นไหมตรงนี้คือพิกัดจุดอะไร x เป็น0 y เป็น2ตรงนี้พิกัดเป็นอะไรครับ x เป็นอะไร x เป็นลบ4ส่วน3ครับกับ y เป็น2จากตัวอย่างเนาะนี่จากตัวนี้เห็นไหมมันก็ได้ครับมันก็สรุปได้เลยว่ามันไม่เป็นโอเคไหมเนี่ยมันตัดมากกว่า1จุดไงโอเคไหม นะครับ แล้วก็ตอบได้เลยครับผม ถ้าเขียนอธิบายหน่อยจะได้ครับ จะได้ว่าครับเมื่อ ลากเนาะครูลากเส้นเนาะลากเส้น ขนานครับ ขนานแกน x นะครับ จะ ตัด กับ กราฟ 2 จุดนะครับ นี่ ดังนั้น นะครับดังนั้นนะครับ กราฟ h เนี่ยไม่เป็นนะครับผม ไม่เป็นฟังก์ชันครับ ฟังก์ชัน1ต่อ1แค่นั้นเอง นะวิธีที่2จะง่ายหน่อยวาดกราฟอย่างเดียวเลย โอเคนะข้อ3มาครับ ข้อ3ถ้าเราพิสูจน์ก็เหมือนเดิมครับเราสมมุติก่อนเลย นี่สมมุตินะครับผม ให้ gx 1เท่ากับ gx 2ก่อน แล้วก็พิสูจน์ได้ว่า x 1เท่ากับ x 2แค่นั้นเองนี่ก็ได้ square root นะครับ x 1บวก1 square root x 2บวก1ยกกำลังสองทั้งสองข้าง ยกกำลังสองทั้งสองข้าง square root หายครับอันนี้ก็จะเหลืออะไร x 1บวก1จะเหลือ x 2บวก1ตัดได้บวก1หาย ก็จะเหลือ x 1เท่ากับ x 2จบ เห็นไหม นะครับนั่นคือสรุปให้หน่อยนั่นคือ เราให้ครับนะถ้า gx 1เนี่ยเท่ากับ gx 2แล้ว นะครับแล้ว x 1เท่ากับ x 2เนี่ยเราตอบได้ทันที ว่าดังนั้นนะครับผมว่า ดังนั้นนะครับ กราฟ g เนี่ยเป็น นะครับเป็นฟังก์ชันนะครับ1ต่อ1นี่ไงนี่การพิสูจน์ฟังก์ชัน1ต่อ1เห็นไหมมาดูวิธีการวาดกราฟกราฟข้อนี้เป็นแบบนี้ครับ นี่อันนี้คือกราฟนี้ กราฟ gx ครับ นี่ เท่ากับ root x บวก1นี่กราฟ root ครับเป็นแบบนี้ถอยหลังมานิดนึงเพราะมันบวก1ครับนี่ไง ลากปุ๊บ ตัดแค่กี่จุดตัดแค่จุดเดียวตอบเลยว่าเป็น ฟังก์ชัน1ต่อ1ครับผมนะ ตอนนี้ครับ จะเห็น ได้ว่า เส้น ขนานแกน x ลากเส้นดีกว่า ลากเส้นขนานแกน x ตัดกราฟ เพียง จุดเดียว แล้วก็สรุปได้เลยว่ามันเป็นกราฟฟังก์ชัน1ต่อ1โอเคไหมครับ ไปดูต่อข้อ 4 ครับ นะข้อ 4 ข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันนะครับเนาะมันจะวุ่นวายหน่อย ข้อ 4 ก็จะวุ่นวายอีกนิดนึงครับในการพิสูจน์แล้วก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็สมมุติให้ครับ สมมุติ ให้ rx 1ครับ เท่ากับ rx 2นี่ก็จะเป็น x 1กำลัง2บวก ลบ x 1บวก2เท่ากับ x 2กำลัง2ลบ x 2บวก2โอเคไหมตัวที่ตัดได้คือตัวนี้ เห็นไหม มันตัดได้แค่นี้ วิธีนี้ทำไงต่อครับย้ายตัวกำลังสองมาอยู่ด้วยกัน นี่แล้วก็ย้ายตัวนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เป็น x 1ย้ายไปเป็นบวกแล้วก็ลบ x 2ตัวนี้นี่นะ ตัวนี้แยกได้ครับใช้สูตรผลต่าง x 1ลบ x 2คูณกับ x 1บวก x 2เท่ากับ อันนี้ครับ x 1ลบ x 2เห็นไหมได้ตัวนี้ ทำไมครับย้ายมาครับย้ายมาฝั่งนี้ ตัดไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นตัวแปรครับเราไม่รู้ว่ามันเป็นบวกเป็นลบนะครับ x 2ย้ายทั้งก้อนมานี่ครับอันนี้ก็เป็นลบ x บวก ใส่วงเล็บ นี่แบบนี้ ทำไมใส่วงเล็บนะครูดูให้ดู ครูจะดึงตัวร่วมอีกทีหนึ่งครับครูจะดึงตัวร่วมนี้ออก ครูจะดึงตัวร่วมนี้ออก นะครับดึงออกไปครับก็ดึง x ลบ x 1ลบ x 2ออกฝั่งนี้เหลืออะไรครับ ฝั่งนี้เหลือ x 1บวก x 2ครับ แล้วก็ลบ1เท่ากับ0ลบ1มาจากไหนอะลบ1มาจากก้อนนี้อันนี้มีเลข1อยู่ข้างหน้า มันดึงก้อนนี้ออกไปแล้วไงนี่ก็เหลือก้อนนี้ลบกับ1ตัวนี้นี่เราจะได้แล้วครับ ตอนนี้เราจะได้ x 1ลบ x 2เนี่ย เท่ากับ0หรือ x 1เนี่ยเท่ากับ x 1บวก x 2ลบ1เท่ากับ0ได้แบบนี้เห็นนะ อันนี้ได้เป็น x 1เท่ากับ x 2ตัวนี้จะได้ x 1เท่ากับ1ลบ x 2นี่ไง ความหมายคือตัวนี้ครับ ตัวนี้มันคืออะไร ตัวนี้มันจะทำให้มันไม่เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ครับ โอเคนะตัวเนี้ยนะครับ เพราะว่าเราพิสูจน์มาแล้วว่า x 1มันไม่เท่ากับ x 2นี่ไง โอเคไหมยกตัวอย่างมาหน่อยครับ ตัวนี้เช่นหน่อยยกตัวอย่างหน่อย เช่น ถ้ามันไม่เป็น1ต่อ1ครับ มันมีอะไรบ้าง เราให้ x 1เป็น2จะได้ r x 1เป็นอะไร เอาไปแทนได้เป็น4นะครับ โอเคไหม มันก็จะเป็น2กำลัง2บวก2ลบอะไรครับ ลบ2บวก4ลบ2บวก4นี่ไง2กำลัง2ได้4โอเคไหมเหลืออะไรครับเหลือ6ไหมกูเขียนผิดเหรออ๋อมันบวก2ไม่ใช่บวก4มันบวก2นี่ อันนี้มันก็จะได้4อย่างเงี้ยนะ ให้ x 1เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้มันได้4ก็คือให้ x เป็นลบ1ครับ จะได้ r x 1ก็เป็นนี่ โอเคไหมได้เป็นไร <laughs> เขียนมั่วแบบนี้มันจะได้ c นี่เห็นไหมนั้นแสดงคู่อันดับแรกที่เราได้ก็คืออะไรครับ x เป็น2 y เป็น4อีกตัวหนึ่งเป็นอะไรครับ x เป็นลบ1 y เป็น4นะค่า y มันซ้ำกันนะครับ เราตอบได้เลยครับผม ดังนั้นครับนะดังนั้นฟังก์ชัน r เนี่ยไม่เป็นครับ ไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ1ต่อ1นี่ไงโอเคไหมครับ มาดูวิธีที่2มันวิธีที่2คือการวาดกราฟนะครับโอเคไหมกราฟตัวนี้ครับมันสามารถจัดรูปได้เลยครับตัวนี้ วิธีการจัดรูปหรือวิธีการวาดกราฟนะไม่ได้สอนเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวลองไปดูเองนะวาดกราฟกราฟจะอยู่ลักษณะนี้ครับ มันจะอยู่ที่1/2 อยู่ประมาณนี้ จุด SK ของมันตรงนี้ครับ โอเคไหม นะได้ตัวนี้ประมาณนี้ Rx กราฟประมาณนี้ครับ เป็นกราฟพาราโบลาถ้าเป็นพาราโบลาจบเลย พารายังไงมันก็ตัดกี่จุด พารายังไงมันก็ตัด2จุดเห็นไหม พอตัด2จุดจบเลยครับ นะอันนี้เราก็บอกครับ จะเห็นได้ว่า ลากเส้นนะครับผมขนาน แกน x นะครับ จะ ตัด กราฟ2จุด2จุดก็ตอบเลยดังนั้น นะครับกราฟอะไรครับ R ไม่เป็น ฟังก์ชันนะครับผม1ต่อ1นี่จบ นะข้อ12ใหญ่ครับเนาะเป็นการพิสูจน์หน่อยมันเรื่องไม่ค่อยน่าเรียนเท่าไหร่นะครับ <laughs> เนาะมันดูไม่สนุกนะครับเนาะมันไม่ได้คำนวณอย่างเดียวนะครับเนาะอาศัยเชิงวิเคราะห์แล้วก็การพิสูจน์ตัวนี้นะครับฝึกไว้ครับผมเนาะ โอเคครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ